ครับสถานการณ์น้ำท่วมในตำบลงิมอำเภอปงจังหวัดพะเยายังน่าเป็นห่วงนะครับถึงแม้ว่าในพื้นที่ชุมชนบางแห่งระดับน้ำจะลดลงมาบ้างแล้วแต่เนื่องจากฝนที่ยังคงตกแช่อยู่ในพื้นที่นะครับส่งผลให้พื้นที่ลุ่มต่ำในบริเวณชุมชนยังคงได้รับ ความเดือดร้อนจากเหตุการณ์น้ำท่วมในขณะเดียวกันพื้นที่พืชผลทางการเกษตรของชาวบ้านตอนนี้ก็ได้รับความเสียหายเป็นวงกว้างครับ ชาวบ้านในบริเวณบ้านป่าแดงตำบลงิมอำเภอปงจังหวัดพะเยากำลังเร่งสำรวจความเสียหายบริเวณบ้านพักอาศัยหลังจากที่กระแสน้ำไหลเข้าท่วมในช่วงเวลาประมาณสองนาฬิกาส่งผลให้น้ำป่าทะลักเข้าท่วมบ้านเรือนชุมชนได้รับความเสียหาย ผู้ใหญ่บ้านป่าแดงระบุว่าเบื้องต้นได้มีการแจ้งเตือนให้กับชาวบ้านตั้งแต่ช่วงเวลาประมาณเที่ยงคืนของวันที่ ยี่สิบสอง กรกฎาคมที่ผ่านมาให้มีการขนย้ายเข้าของไปไว้ยังพื้นที่สูงและย้ายยานพาหนะไปจอดไว้ยังพื้นที่ปลอดภัยพร้อมกับประสานไปยังครอบครัวที่มีผู้ป่วยกลุ่มเปราะบางนะครับรวมถึงที่มีผู้สูงอายุให้ย้ายไปยังบ้านญาติหรือพื้นที่ปลอดภัยเนื่องจากสถานการณ์น้ำในปีนี้ค่อนข้างหนักและยังไม่สามารถคาดการณ์สถานการณ์ได้ครับ
มีการแจ้งเตือนนะครับเมื่อประมาณตีหนึ่งนะครับ ตีหนึ่งตีสองนะครับแล้วน้ำก็เริ่มเข้าทางหมู่บ้านประมาณตีสี่นะครับก็ชาวบ้านก็ได้เก็บข้าวของนะครับเตรียมพร้อมไว้ก่อนแล้วนะครับ คิดว่าจะน่าจะหนักกว่าปีที่แล้วครับ เพราะว่าฝนมันตกแช่นะครับเพราะว่าปีที่แล้วเนี่ยตกแค่ประมาณสองชั่วโมงในน้ำก็ขึ้นนะครับแต่ปีนี้ทั้งทั้งวันทั้งคืนนะครับปีนี้ก็คิดว่าแนวโน้มน่าจะสูงกว่าปีที่แล้วครับครับตอนนี้ก็ได้ย้ายครับกลุ่มผู้เปราะบางติดเตียงนะครับย้ายไปไว้ที่บ้านญาติเรียบร้อยหมดแล้วครับสถานการณ์นะครับ
ในส่วนของพื้นที่บ้านหนองบัวหมู่ที่สองตำบลงิมอำเภอปงจังหวัดพะเยาซึ่งเป็นพื้นที่ต้นน้ำตอนนี้สถานการณ์ค่อนข้างวิกฤตนะครับน้ำทะลักเข้าท่วมพื้นที่ลุ่มต่ำในชุมชนโดยกระแสน้ำไหลผ่านฝายบ้านแฮะมุ่งหน้าสู่พื้นที่ลุ่มต่ำในตำบลงิมตำบลออยและตำบลนาปรังโดยเฉพาะในจุดที่มีชุมชนอาศัยอยู่หนาแน่นนะครับซึ่งเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองและอาสาสมัครกู้ภัยในพื้นที่ต่างเร่งเข้าช่วยและแจ้งเตือนให้กับประชาชนพร้อมขอความร่วมมือให้นำสิ่งของที่จำเป็นขึ้นไปไว้ยังพื้นที่สูงและเตรียมพร้อมอพยพทันทีหากระดับน้ำยังคงเพิ่มสูงขึ้นครับ ครับคุณผู้ชมครับและในตอนนี้นะครับผมอยู่ในบริเวณใกล้กับบ้านหนองบัวใกล้กับบริเวณต้นน้ำงิมนะครับซึ่งใกล้กับสะพานที่เป็นจุดวัดระดับน้ำถึงแม้ว่าตอนนี้ท่าทีของระดับน้ำจะลดลงมานะครับแต่ถึงอย่างไรก็ตามยังคงต้องมีการติดตามสถานการณ์ในพื้นที่เนื่องจากสถานการณ์ตอนนี้ฝนยังคงตกแช่อย่างต่อเนื่องครับ
รพัฒน์ค่ะ
ขอบคุณค่ะ คุณวีรพัฒน์ก็